จริงๆแล้วเรื่องของข้อกล่าวหาความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยรอดนะครับแต่นายกแพทองธารเนี่ยมาโดนตรงเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยแหละครับฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงศาลรัฐธรรมนูญก็เลยใช้มติเสียงข้างมาก หกต่อสาม ครับให้นายกแพทองธารสิ้นสภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีและพอนายกสิ้นสภาพปั๊บจากนั้นครม.ทั้งคณะก็ไปกันหมดนะครับดังนั้นเองการเมืองไทยเข้าสู่โหมดสูญญากาศทันทีครับที่ต่อจากนี้ไปต้องมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแพทองธารก่อนนะครับมีการเปิดใจเอาไว้หลังจากมีมติของศาลรัฐธรรมนูญจากนั้นคุณแพทองธารลงมาแถลงข่าวร่วมกับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีชุดเดิมนะครับฟังพร้อมกันครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้นไว้ให้ได้นะคะคลิปนี้ก็เกิดขึ้นก่อนการประทะที่รุนแรงในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลันนะคะเราก็ต้องมาช่วยกันค่ะทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเองฝ่ายค้านนะคะประชาชนเองทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ให้ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้อีก แล้วก็แน่นอนค่ะดิฉันเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งดิฉันต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงานเพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็มดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้ทำเพื่อประเทศชาตินำประสบการณ์นำความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติเพื่อจะให้ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยโอกาสดิฉันคิดค่ะว่ายังไงก็ตามรัฐบาลต่อจากนี้ก็จะนำในเรื่องของโอกาสกลับมาให้พี่น้องประชาชนให้ได้เพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีได้นั่นเองคือพื้นฐานที่สำคัญในการเป็นประเทศที่เข้มแข็งประเทศที่มีเสถียรภาพ